ไปพี่น้อง เขาแม่แล้วไปเข้าห้องน้ำ ส่วนข่อยเข้าเซเว่นพี่น้องเลย ปั๊มปตทนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ ไป เบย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 ลูกกับแม่ไป <laughs> ไปยางเข้าห้อง นี่ขนมเลยบ่าวเพชรมักอะไรพี่น้องเลย ขนมนี่ค่อยมักอะไรเลยนะพอไปหาเบื้องน้ำไม่ยังก่อน หายพี่น้อง น้ำอยู่ทางนี้น้ำอยู่ทางนี้หาขนมกินนะลูกเด้อเอาแม่ถือพ่อนะ หาอะไรเนาะ น้ำ อะไรที่ไม่ใช่อัดลมเลย น้ำส้มดีกว่า
ใช่มันไม่ใช่อารมณ์
<laughs> น้ำส้มอัดลมอยู่ตรงอากาศ ยังพอกินได้อยู่ครับเป็นน้ำส้มพี่น้องเลย อืมเดี๋ยว
ไปนะไป
หาปึ๊บ
ไม่ครับไป
เอาอย่างแน่
มะนาวอะไร
เอาอย่าง
นี่คืออะไร
แม่จะคือบอกสองกล่องเพื่อพ่อกินน้ำ เออ
แม่เราก็อยากได้เราอิ่มเข่าแล้ว
เออแล้วว่าเรายิ้มแล้วเออ แล้วเข้าแล้ว
มะนาว ข้าวไข่เจียว
เออ
ไป
ไปไปไป ไปยัง
เราเลือกส
มี นั่นหยิบเอาของข่อยมันเนี่ย นี่ของพ่อนี่สามอันนี่
เรามาไว้ยังมี
เอาหนูมีว่างๆ <laughs> แล้วฝากไว้น้องเดี๋ยว หาเอาน้ำเปล่า น้ำเปล่าอยู่ตรงไหน น้ำเปล่า เอาสองขวดไงเราสามคนวาง สองขวดไงก็ต้อง เป็นอันนี้พี่น้อง อืม เออ พี่น้องครับไป เอาพี่น้อง อ่าตัวมอไซค์คันนี้ก็เท่แล้ว งามเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่ปั๊มปตทแล้วพี่น้องเด้อ เพราะเพชรมาเข่าบ่อท่อนะพี่น้อง อันนี้สาวมนมากระเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่เซโน สิมีทั้งเซเว่นสิมีทั้งปั๊มปตทอยู่เซโนก็สิเจริญขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่กับลูกมันก็เข้า เซเว่นอยู่พี่น้องเอ้ย มีฮอดไก่ย่างห้าดาวพร้อมทั้งข้าง เซเว่น รอแม่กับลูกเพิ่นอยู่ในเซเว่นอยู่พี่น้องส่วนแม่หมอนน่ะ เราไปเข้าห้องน้ำเด้อพี่น้องอย่าเราไปถ่ายคลิปทางไหนเราบุ มันก็สิต่างย่างหาเฮ็ดคลิปแล้วนำมาล่ะ เราไปเข้าห้องน้ำแม่หมอนไปรับมาแล้วเด้อพี่น้อง แม่คุณแม่ใคร <laughs> แม่ได้ยัง เออ เดี๋ยวจะไปกินอยู่ห้องนะแม่เนาะ ครับครับครับ อันนี้ก็เป็นข้างห้องเรานะครับ พี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนนี้นอนดีมาก ลองมานาดูธรรมชาติ อันนี้ข้างห้องนะพี่น้อง เปิดผ้าม่านออกมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ปั๊มบ่อท่อลงไกลๆแล้วก็จะมีต้นไม้แห้ง พี่น้องกันบัวพี่น้องเลยสระบัว สามสระ มันเป็นกระจกได้นี่พี่น้องเห็นไหมเนี่ย อืม เป็นไฮหน้าอันเป็นช่วงเข้าเจ้าเห็นไฮเห็นหน้าขึ้นสิงามเลย คราวนี้ก็จะเตรียมตัวตื่นแล้วก็จะไปเดินทางต่อนะแม่เนาะ เบ้ยคุณแม่ แม่นอนดีพอเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ดีมาก
ครับ เตียง
สบาย
ครับเตียงคู่พี่น้อง นอนไผนอนมันเลย บ่เพชรนี่บ่เพชรนะบอนนอนบ่เพชร <laughs> นี่นอนนี่นี่ สวัสดีตอนเช้า บรรยากาศนั่งรอรถพี่น้องเลย
ไม่เหมือนเราไปเห็นของเขา
เตรียมตัวก่อนออกเดินทาง ส่วนแม่บอลก็หาถ่ายคลิปบรรยากาศพูน บางอย่างมาหาถ่ายบรรยากาศในพี่น้องมึง ไหนแต่งตัวสวยขนาดไหนโอ้จะขึ้นเครื่องยังดูดนมอยู่เลย
โหลดไปเลย
อืม สุดงาม ใส่รองเท้าผ้าใบมัด แม่กินอย่างนั้น
กินน้ำร้อน
น้ำร้อน บรรยากาศดีพี่น้องพูนทางแม่คอย
เราแต่งตัวแบบนี้นะ แต่งอะไรก็แต่ง
อืม หอนี้หอนี่ดีมาก กว้างใหญ่ไพศาล พี่น้องสองฟังพูนแม่คอยแล้วยางหา ถ่ายคลิปให้พี่น้องมึง
ไปปะ ขึ้นรถ รถไปส่งที่สนามบิน ไปแม่ขึ้น โอ้ย ขวดนม หน้าแดงแท้ๆ
ท่านผู้ฟังคะรัฐบาลเตรียมปรับโฉมศูนย์รับเรื่องร้องราวร้องทุกข์เป็นศูนย์หนึ่ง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 ทำเนียบ
ฝนจะตก อ๋อครับลูก
นิ่มดีเนาะรถแล้วเนาะ
ช่วยได้ เพื่อยกระดับการทำงานในการรับเรื่องราว
อืม อืม
ไป
ร้องทุกข์
บริ
พี่น้องเฮ้าพ่อกัน
บริการถึงที่นะคะท่านผู้ชม
ปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ให้กับประชาชนติดตามรายละเอียดได้ในช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะ
ไปพี่น้อง
จากนี่ไปจักโลล่ะไปสนามบินเลย
เดินทาง
ประมาณไอ้ สามโล
สามโลนะพี่น้องจากที่พักไปสามกิโล
เราเอารถจอดไว้ที่รีสอร์ทโรงแรมนะคะท่านผู้ชม
จากสภาพปัญหาของสังคมและเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีการเรื่อง
ฟรีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบริการฟรีโรงแรมเนี่ยพี่น้องค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า มีเรื่องร้องเรียนมากถึงหนึ่งแสนเรื่อง
ไม่ได้เสียเงินสักบาทนะคะ
แบบว่าบอกง่ายๆเป็นการผูกขาดกับการผู้มาอยู่รีสอร์ทเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
ฟรีเด้อ
ประจำ
รับส่งลูกค้า
เออเป็นการเขาเรียกอะไรเป็น
บริการดีอืม
บริการเนาะ
โดยประกาศปรับโฉมศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบ
บริการลูกค้า อืม
กี่พากันบอกว่าเพิ่นอยากเอาจากบาทเนาะพากันบอกกัน
รัฐบาล ช่วยได้
บ่รู้จักเนี่ย
รวมทั้งยังเป็นศูนย์รับข้อมูลการกระทำความผิดด้านอาชญากรรม
เออเพิ่นพี่เลยพี่น้องเอ้ยมีกี่เรีย
เออดีเนาะเออ
ที่พัฒนา
ข้างหน้านะคะ ใกล้ๆ
เป็นครั้งแรกผมก็ตื่นเต้นเดือนเลยพี่น้อง ครั้งแรกของข่อยที่ได้ขึ้นเครื่องข่อยก็ขึ้นยาก ก็นึงก็ยากนึงนึงก็อยากขึ้นนะแม่เนาะ
อืมญาติมันยัง
เออ
ท่าอากาศ
มันกระจายออกสั้นๆจะหน่อย
พี่น้อง
ท่าอากาศยาน
นครพนม
นครพนม
เป็นสนามบินเล็กๆเลยพี่น้องเด้อ สนามบินไม่ใหญ่ ถึงแล้วพี่น้อง
ฮอดแล้วแม่ ท่าอากาศยานนครพนม โอ้ย กะ พอดีนะฮักเนาะแม่เนาะ
ไปบัดนี้ฮอดแล้ว โอเค
ไปพี่น้อง ตอนเรามาครั้งแรกเราก็ยังไม่รู้นะพี่น้องนะ ต้องหาถามชาติสัมพันธ์ชาติสัมพันธ์มันไปใส่เนาะวันนี้ ให้บอกว่าเป็นของแท้ <laughs> เออไปพี่น้องวันนี้เขาไปนั่ง
อันนี้ของน้องมานานะคะพาสปอร์ตเนี่ยไป
วันนี้เราก็จะไปนั่งรออยู่ตรงนี้ได้พันบอกด้วยพี่น้องนะ
แมนแมน
แต่โอเคพี่น้องไป อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอ ตรวจ บัตรผู้โดยสารนะพี่น้องนะ ห่วงใยไพศาลพี่น้อง ตอนนั้นก็จะมีแหนมเมืองพร้อมเด้อพี่น้องมีแหนมเนืองมีกาแฟมีทุกอย่างนะพี่น้องนะ ทางรอก็มีทีวีแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครครับเรามาแต่เช้ามาก ทางนั้นก็เป็นมองตรวจสัมภาระเข้ามานะพี่น้องนะห้องน้ำก็คือไปทางโน้น ตรงนี้ก็เป็นทางออกขึ้นเครื่องหนึ่งสองนะพี่น้องนะ ก็จะประมาณยางมานี่นะพี่น้องเนาะ นี่ทางออกขึ้นเครื่องกับชิมานี่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพชรผ้าพี่น้องยางมาเบิ่ง ร่นลงคว่ำพี่น้อง เวลาเขาจะมาขึ้นเครื่องขึ้นยังกับที่ออกมานี่พี่น้องมีแอร์พร้อม อืม โอ้ ของใหญ่ดีพี่น้องเลย หนทางลั่นเขาเอินเนี่ยล่ะเดินกว้างใหญ่เลย เครื่องบินมันก็สิแล่นมานี่แล้ว ร่างการงานสร้างครั้งแรกในชีวิต ว่าเท่ามาครั้งแรกเดียวเขาก็จะมีความรู้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนขึ้นเครื่องต้องกินก่อน แม่มันก็ไป มันมีน้ำร้อนไหนเล่นมาแม่ ตอนนี้กำลัง ทางโล่เครื่องอยู่พี่น้องคนตอนนี้มาเต็มเลยเลยพี่น้องเลย ที่แรกว่ามีคนมีแต่เฮา ตอนนี้ก็ ประมาณใกล้เครื่องจะออกอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> คนเต็มพี่น้องเลย มาแล้วพี่น้อง มาแล้วไปเฮามา ขึ้นท่อล่อไปขึ้นนะ แล้วคนก็เจ้าก็เตรียมโตแล้วพี่น้องเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่มันเตรียมโตแล้วเขาจะไปได้บัด วันนี้ผู้คนก็จะประมาณนี้ครับผม เอาอยู่แถวโซนสามเด้อพี่น้องเด้อ เราอยู่ที่โซนสาม ขอแถวเฮา รอกันพี่น้องมันนี่คนเยอะมากเป็นร้อย ไปไปมานะตื่นเต้นมากพี่น้องครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป ไปแล้วไปแล้วไปพี่น้อง เอ้ยครั้งแรกในชีวิต ก็จะประมาณตื่นเต้นหน่อยนะพี่น้องนะ ไปไปพี่น้องเอาขั้นใหญ่เติมอยู่พี่น้องแอร์เอเชีย คนเยอะมาก น่าจะเป็นร้อย โอ้โห สุดยอดมาก รอน้องมานาก่อน เป็นยังไง <laughs> เออตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้องเลย เออ ไปไปไป ไปเนี่ย ไปไป เออ มานะอย่ามึนนะ พ่อตีนะ เออขักพี่น้องเลย
อ้าวไป
นะนะ
ไม่ได้เฝ้าได้ฟังนะต่อแถวกันเด้อพี่น้องต่อแถวกัน อ่า ขึ้นเครื่องของครั้งแรกนะคะ
ก็ถือว่าคันใหญ่นะแม่นะ
อืม
ไปพี่น้อง โอ้ ครั้งแรกในชีวิต พี่น้องของเฮาอยู่นี่
เออของแม่ตรงนั้นแหละเออ
เตรียมตัว บินพี่น้อง โอ้โห คาดเบลด้วยนะครับผม คาดคาดยัง
เรียบร้อยค่ะ เป็นความปลอดภัย
ไปพี่น้อง
จะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
เดินพี่น้อง
ขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจ
ออกตัวแล้วพี่น้อง
ขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้ครับ
ออกตัวแล้ว
Ladies and gentlemen, as you
วิธีการใช้ให้สวมเข้าทางศีรษะปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง
To use it, slip it over your head like this. Clip on the waist. Please note where the emergency exits of the aircraft are located.
เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ยัง
กรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆลงบนพื้น
อยู่ลุ่มอยู่
During evacuation, leave is present,
เป็นยังไง
low and follow the path lights to the nearest exit as
<laughs> มา หน้าตื่น เต้นยาน
กลัวเหรอคะ
indicated.
ไปชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัย
กลัวเหรอมานาคนเก่ง
กลัวล็อกมานาคนเก่ง
ไว้ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของ
บาดพี่น้อง สิขึ้นเราได้พี่น้องวันนี้
แล้ว
สิขึ้นเราเด้อวันนี้เด้อ
อย่าง
อ่าเร็วเลยพี่น้อง ก่อนเครื่องสิขึ้นนี่เร็วขนาดนี้ เอา โยกเลยพี่น้อง หัวใจพี่น้องเลย โอ้โหสวยมาก ข้างล่างสวยมากพี่น้อง อืม อ่า เคลื่อนกับห้อบินโดรนเบิ่งนะพี่น้อง เหมือนเหมือนที่เราบินโดรนดู อุ้ย โอ้ตอนเนี้ย ตอนนี้มันแข้งไปหน่อยเลย มามาลากลัว โอ้โห อยากอยากมีมุมโดดถ่ายเป็นสวยงาม ตอนนี้มันแข้งเลยไปหน่อยนะโอ้อัด ยอดมาก อย่าร้องอย่า
คงจะได้รับความสะดวกสบาย
ตอนนี้สาวเอเอาของมาขายให้พี่น้องเลย
สายการบิน
ถ้าเรายังมาขายเนาะ ผู้งามงามพี่น้องเลย ถ้าถึงกรุงเทพแล้วก็จะดู
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย
อาณาถึง ถึงแล้วถึงแล้วมันก็จะดูถึง ตอนมันลงไปไปเนาะ วืบเลยเลยความรู้สึก หัวเห่าเป็นวืบเลย เข้าสู่เมืองเจริญนะพี่น้องครับ วันนี้ท้องฟ้าแปรปรวน ครึ้มเมฆครึ้มหมอก ถึงแล้ว โอ้ยวืบเลยพี่น้องเลย มองมุมบนนี่สวยมาก เหมือนว่าเราบินโดรนเลยพี่น้องเลย เข้าสู่เมืองหลวง ดูรถโอ้ยรถติดขนาดเลย ข้างล่างรถติดมาก นี่ก็ ต่ำลงต่ำลง ตอนนั้นขึ้นไปสูงริบลี่เลยพี่น้อง อ๋อ อ่าพี่น้องว่าไปถ่ายเบิ้งไปเลยนะ โอ้โห ถึงดอนเมืองแล้วครับ อืม โอ้โหพี่น้องฟังเสียง โอ้โหฟังเสียง มันเร็วมากนะพี่น้องนะ มันเร็วมาก อ๋อ อ่าเร็วขนาดไหน ปลอดภัยพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกความห่วงใยเลยพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้องพากัน เกือบเกือบชั่วโมง ปลอดภัย ถึง ท่ายานอากาศ ดอนเมืองแล้วบัดนี้พี่น้อง
ให้ท่านทราบว่าเราได้นำเครื่องเสียงก่อนกำหนดเป็นเวลาโดยประมาณ สิบ นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดและเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
มันรถไฟฟ้าพี่น้องครับรถนะ นั่นรถไฟฟ้ามานะ
ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันธนายุและลูกเรือทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปค่ะ ของสายการบินแอร์เอเชียขอบคุณค่ะ
ไปพี่น้องเตรียมตัว เอาพี่น้อง ฮอดแล้วนะแม่เนาะ ไป พี่น้องมาหน้าย่านหูอื้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้ของ
เออหูอื้อแล้วเพิ่น
เออจนไม่ได้ยินว่ามันไม่ได้ยิน
เพิ่นก็เลยอยากยากจังหน่อย
เลยครับกับใครแน่นะคะ
เพิ่น หูอื้อ Welcome to ดอนเมือง ถึงแล้วพี่น้องครับ คราวนี้เราก็จะออกไปหาคนที่จะมารับเรานะครับผม โอ้โหสุดยอดมากพี่น้องครับคุณแม่เป็นไง
เมื่อยจนไปหอดลงหอดข้างล่าง
<laughs> เมื่อยไอ้แหละ
เมื่อยเลย
ไปโอเคครับสู้ๆ เอาพี่น้องมาในฮอดแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะแม่เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฮอดดอนเมืองแล้วพี่น้อง